ทักทายสบายดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดข้าวปุ้นสู่พี่น้องกินค่ะ คันผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อค่ะพี่น้อง แม่มาลอนนี่เฮ็ดไปตามแบบว่า ปรับไปตามสภาพค่ะพี่น้อง แล้วแต่ว่าสิมีอิหยังใส่จั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้ก็หลังเลิกงานมาก็หิวข้าวค่ะพี่น้อง ได้ข้าวปุ้นค่ะมื้อนี้ กินกับผักกะหล่ำสดๆ แซ่บๆ กับอันถั่วงอกค่ะพี่น้อง เสียงก็สิเป็นหวัดจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาค่ะ มายาวนำกัน แซ่บค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้น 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 จักสิว่าข้าวปุ้นน้ำยาไทยหรือว่าน้ำยาลาวล่ะ แต่ว่าแซ่บค่ะ ใส่ลูกชิ้นปลา ใส่หยังก่อน ใส่ผักชีลาวนำค่ะพี่น้อง เลิกงานมาเมื่อยๆ เฮ็ดข้าวปุ้นสู่ผู้เจ้ากินมื้อนี้ ทั้งลูกเขาก็มักกินนำแหละ น้ำยาปลาทับทิมค่ะพี่น้อง ใส่ลูกชิ้นปลาเข้าไปนำ ลูกชิ้นหน่วยใหญ่ๆ มา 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 ใส่แม่นเบิดส่วนซุแนวโลดล่ะ จักว่ากะทิ จักว่าปลาแดก จักว่าผักชีลาวค่ะพี่น้อง สูตรแม่มาลอนเฮ็ดมั่ว แต่ว่าแซ่บอะ หาหยังใส่ได้ก็ใส่ค่ะ ปรับเปลี่ยนเอา มื้อนี้หนาวหนาวค่ะพี่น้อง ปั่นจักรยานมาเกือบบ่ฮอดบ้าน หนาวแฮง แล้วก็ค่ำมืด 5 โมงแลงมืดตื้อๆ แล้วค่ะ ช่วงนี้สิบ่ค่อยเห็นแม่มาลอนไปกินข้าวร่วมกันกับแม่ขุนเดชเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้ยากนำโควิดค่ะ อยู่ไผอยู่มันซะก่อน โควิดซาแล้วเจอกัน โอ้แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บคักแซ่บคัก ถั่วงอกกับกะหล่ำค่ะสดๆ กับลูกชิ้นปลาพี่น้อง ว่าไง แซ่บบ่ได้ง่าย
แซ่บอีหลี
<laughs> อันหน้าว่าแซ่บอีหลีว่าซั่น <coughs> มาร่อนนี่แซ่บบ่
ฉันอิ่ม
แซ่บใส่แซ่บขึ้น มาลอนเผ็ดไหม หืม
Geht.
มาจ้ะพี่น้อง โอ้ย แซ่บแซ่บ เฮ็ดไปทั่วไปทีปก็แซ่บคือเก่า <laughs> คือสิว่าจั่งใดเนาะ เครื่องมันบ่พร้อม คือจั่งเฮ็ดอยู่บ้านเฮาเนาะ เฮ็ดได้จั่งใดปรับเปลี่ยนเอาค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ
Willst du noch eins?
มาลอนไปเอาถ้วยสองมา โอ้ย จะมันว่างแฮง ลูกชิ้นปลาพี่น้อง โอ้ย เข้ากันคักเด้อ เฮ็ดข้าวปุ้นนี่ แม่มาลอนมักเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาปลา มักปลา ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น อีกบ่โดน 2-3 อาทิตย์นี่ก็ปิดเทอมแล้วค่ะพี่น้อง ปิดเทอมอันคริสต์มาสค่ะ ประมาณ 2 อาทิตย์ จนฮอดปีใหม่พุ้นล่ะ มันปิดเทอมคริสต์มาสเนี่ย <coughs> ก็ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าค่ะพี่น้อง ปิดโดนอยู่ คันเด็กน้อยปกติก็ โรงเรียนปกติเนี่ย ป.1 ฮอด ป.4 โอ้ บ่แม่นแหม ป.1 จนฮอด ม.6 จั่งซี้ค่ะพี่น้อง เขาก็สิปิดจนฮอดวันที่ 9 พุ้นค่ะ ปกติตามหลักโรงเรียน แต่ว่า Kindergarten โรงเรียนปฐมวัยคือจั่งแม่มาลอนนี่สิปิด 2 อาทิตย์ค่ะ ฮอดวันที่ 1 เดือนมกราปีหน้า ถอยเหรอเว้ยคนหนึ่ง ลูกชิ้นปลาแซ่บๆ ค่ะ แม่มาลอนนี่เป็นคนที่เฮ็ดกับข้าวบ่ได้ย่องเจ้าของค่ะพี่น้องเฮ็ดได้เบิดส่วนซุแนว ดัดแปลงเอาค่ะ แต่ว่าสิบ่เฮ็ดได้เป๊ะๆแต่เรารู้พื้นฐานว่าเราสิใส่อิหยังแหน่นะพี่น้อง <coughs> คือจั่งข้าวปุ้นน้ำข้าวปุ้นจั่งซี้น้ำขนมจีนจั่งซี้คันบ่มีกระชายเฮ็ดจั่งใดก็บ่แซ่บค่ะคันมีกระชายเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้คือตัวหลักๆ เพราะฉะนั้นคันหมู่เจ้าเห็นข่อยใส่หันใส่นี่ลงไปผสมปนเปกันลงไปโอ้สิแซ่บบ่เนาะแซ่บค่ะกล้ารับประกัน เพราะว่ามาอยู่พี้มันต้องรู้จักปรับตัวค่ะเราบ่สามารถที่ไปหาซื้อของได้ครบเบิดส่วนซุแนว ตามที่เราอยากได้เนาะ ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วค่ะพี่น้องกินบ่เบิดดอกมันหลายก็ถือว่าแซ่บสมอยากอยู่ค่ะพี่น้องน้ำข้าวปุ้นอันปลากับใส่ลูกชิ้นปลาหลายๆค่ะเฮ็ดไปทั่วไปทีบแซ่บคือเก่าค่ะบ่แม่นว่าแม่มาลอนเฮ็ดบ่เป็นเด้อค่ะ เครื่องมันบ่ครบบ่คือที่เฮาแบบว่าเฮ็ดคืออยู่บ้านเฮาจั่งซี้นะคันอยู่พี้ก็คือแบบว่าจับหยังได้ก็ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง ออกมาก็แซ่บคือเก่าขอให้มีขิงมีกระชายจั่งซี้นะค่ะแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ แม่มาลอนก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆ ค่ะ ที่ให้กำลังอกกำลังใจเข้ามากดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าแม่มาลอนสิพาเฮ็ดหยัง สิเว้าสู่หยังสู่พี่สู่น้องฟัง หรือว่าสิพาไปไสมาไสจั่งซี้นะคะ ก็ติดตามกันคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเบิดสุผู้สุคนค่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ